นะครับก่อนหน้านี้ก็มีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลหลายสิทธิ์แล้วว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ และการรักษาแบบ UCEP UCEP Plus เนี่ยยังมีหรือเปล่าก็ต้องย้ำตรงนี้เลยว่ายังมีนะฮะท่านผู้ชมครับและเรื่องของ UCEP Plus เนี่ยเขามีการปรับเกณฑ์ใหม่ตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปเลย UCEP ก็คือสิทธิ์ในการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับที่สามารถเข้ารับการรักษาได้ทุกโรงพยาบาล ตรงนี้สำคัญ นะท่านผู้ชมครับเวลาเขาเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตหายใจจะไม่ออกนะครับพูดง่ายๆว่าจะตายอยู่แล้วนะต้องมาเช็คสิทธิ์ว่าเอ๊ะเป็นสิทธิ์บัตรทองเป็นสิทธิ์ข้าราชการประกันสังคมตายพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต เข้ารับการรักษาได้ทุกโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชน นะครับและเขาจะรักษาเนี่ยให้พ้นวิกฤตเนี่ยนะครับไม่เกิน72ชั่วโมง ในช่วง72ชั่วโมงแรกนี่ฟรีช่วงก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ทราบกันมีเรื่องของโควิด -19 เพราะฉะนั้นก็เลยมีการอัปเกรด สิทธิ์ UCEP เป็น UCEP Plus เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ด้วย เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโควิดก็สามารถมารักษาตามสิทธิ์ UCEP ได้ก่อนหน้านี้เมื่อโควิดเริ่มจะคลี่คลาย เปลี่ยนกลายเป็นโรคประจำถิ่น เพราะฉะนั้น UCEP Plus นะครับยังเหมือนเดิมก็คือเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต นะครับมีสิทธิ์รักษาได้ทุกโรงพยาบาลเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นป่วยโควิด -19 เนี่ยนะครับจะใช้สิทธิ์ UCEP Plus ได้กรณีเฉพาะวิกฤตเท่านั้น เพราะฉะนั้นหลายคนก็สงสัยเราเอ๊ะนะครับไอ้เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยเป็นยังไง ถึงจะใช้สิทธิ์ UCEP เนี่ยนะท่านผู้ชมครับมาดูครับ เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต อาการแรกก็คือหัวใจหยุดเต้น อันนี้แน่นอนละวิกฤตแล้วนะครับหรือมีสิ่งอุดกั้นทางเดินหายใจหายใจไม่ออก หายใจลำบากแบบเฉียบพลัน มีภาวะช็อกนิ่งไปละ หรือโคม่าซึมชักเกร็งนะครับปอดอักเสบมีปัจจัยเสี่ยงมีโรคเรื้อรังต่างๆนะครับแล้วก็มีไข้สูงเกิน39องศาออกซิเจนในเลือดก็ต่ำกว่า 94% ก็อย่างที่บอกครับว่าแล้วในส่วนของผู้ป่วยโควิดจะใช้สิทธิ์ UCEP Plus ได้ ต้องเป็นผู้ป่วยโควิดภาวะวิกฤต คำว่าผู้ป่วยโควิดภาวะวิกฤตก็คือ 1. ไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจอันนี้วิกฤตหนักละ มีเลือดหรือมีเสมหะในปาก หายใจเสียงดังโครกคราก แสดงว่าติดเชื้อเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจละ พูดได้เพียงประโยคสั้นๆเพราะเหนื่อย ขนาดแค่พูดยังเหนื่อยท่านผู้ชมปอดมีปัญหาละเหงื่อท่วมตัวหมดสติหรือวูบลงไปเนี่ยอาการต่างๆเหล่านี้คือวิกฤตสูงนะ นอกจากนี้ นะครับ ยังเข้าข่ายวิกฤตก็คือนี่แหละครับไข้สูงเกิน 39 องศา คือไข้สูงมากๆก็จะช็อกได้แล้วและยิ่งค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า 94% ซึ่ง 2 อาการเนี้ยนะครับก็ต้องมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มก็คืออายุเกิน 60 ด้วยเป็นผู้สูงอายุ นะครับมีโรคปอดเรื้อรังไตเรื้อรัง นะครับโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง ป่วยเป็นโรคมะเร็งเบาหวานมีภาวะอ้วนเป็นโรคตับแข็งพูดง่ายๆว่าคือคนที่มีโรคประจำตัวนั่นเองแต่กรณีที่ติดโควิดนะครับแต่ว่าแข็งแรง อายุก็ยังหนุ่มยังแน่น เชื้อไม่ลงปอดไข้ไม่สูง ไม่สามารถที่จะรักษาตามสิทธิ์ UCEP PLUS ได้ก็ต้องไปรักษาตามสิทธิ์ของท่านไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคมหรือข้าราชการ ก็ยังรักษาฟรีเหมือนเดิมแหละนะฮะท่านผู้ชมครับ